อ่านะครับวันนี้ก็ที่ได้อัปเดตค้างไว้เกี่ยวกับเรื่องของ ระบบน้ำนะครับ แต่ที่เราจะมานำเสนอกันวันนี้หลังจากที่ว่าได้คุยกันไว้ก่อนหน้าก็คือเรื่องของ แปลง นี่ครับ นี่ แปลงผักสลัดนะครับโดยเราทำเป็นโรงเรือนขึ้นมา ที่สั่งผ้าพลาสติกไปนะครับก็คือนี่ฮะที่เห็นอยู่นะครับ ก็เป็นโรงเรือนพลาสติกนะครับโรงเรือนหลังคาพลาสติกคลุม ความกว้างสี่เมตรยาวแปดเมตรอย่างที่เห็นนะครับอันนี้เราสั่งผ้าพลาสติกมานะครับของเอกสุวรรณการเกษตรนะครับเป็นผ้าพลาสติกมีกัน ยู วี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ความหนาหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนนะครับ ส่วนลักษณะของ การมุงก็นี่ฮะใช้คลิปล็อกนะครับ เรามุงผ้าพลาสติกก่อนนะครับหนึ่งชั้นและหลังจากนั้นก็จะมีสแลนสีดำพรางแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ อย่างที่เห็นเลยนะฮะลักษณะเป็นอย่างนี้ นะครับ ในระบบที่ได้ อัปเดตไปแต่ตอนนี้เราคุมสแลนแล้วนะครับคุมสแลนสวยงามแล้วนี่เป็นลักษณะแบบนี้เลย เราคุมสแลนอย่างนี้เลยนะครับอืม อ่า ทีนี้เราก็มาดูนะครับข้างในระบบการติดตั้งก็คือเราจะมีระบบหมอก อย่างนี้นะฮะนี่เป็นหัวอย่างที่เห็นเนี่ย นี่ก็สั่งหัวมานะเป็นหัวสเปรย์นะครับพ่น แล้วก็ในแปลงก็ ตอนนี้เราทำทำทำเนินดำเนินการติดตั้งเป็นหนึ่งแถวก่อน ฮะโดยระบบใช้ timer ในการตั้งเวลานะครับ timer ตั้งเวลา ที่เห็นอยู่ก็คือเป็นโรงเรือนนะครับเนี่ยโค้งนี่ฝนตกนี่ไม่เปียก อันนี้น้ำเพิ่งลดไปนะครับตัวนี้เป็นสลัดคอส เดี๋ยวก็ถึงเวลาก็จะได้เอาลงกระถาง เป็นสลัดคอส เล็กเบาเล็กเบาค่ะโอ้โหยังไม่อาบน้ำทีแป๊บนึงลูกนะ อ่าส่วนในตัวนี้เป็นแตงนะครับ ที่เห็นเนี่ยเริ่มเป็นใบใบจริงแล้วเริ่มมีใบจริงแล้ว ใบจริงเริ่มแตกนะเนี่ยเนี่ยชัดเจนอันนี้นะครับนี่คือแตง ส่วนอันนี้เป็นเคลที่ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ครับปัจจุบันก็เขาก็โตขึ้นมาเยอะแล้ว แล้วที่เห็นอย่างนี้ก็คือเพาะก่อนนะครับชุดนี้ชุดนี้เพาะก่อนมีใบโตขึ้นมาแล้ว เพาะก่อนประมาณสักเจ็ดวันนะตอนนี้เขาก็ใช้ได้แล้ว ตอนแรกก็เป็นห่วงกลัวว่าจะเอ๊ยยังไงสุดท้ายก็โอเค เป็นใบที่พอสมควรเลยใช้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะฮะใบอะไรต่างๆก็ใช้ได้ นี่ก็เป็นรุ่นสองที่เห็นอยู่นี่เป็นพวกเคลก็จะมีเคลเป็นเคลใบหยิกนะครับ green เนี่ยเคลเนี่ยฮะแล้วก็จะมีเป็นไดโนเสาร์ตัวนี้แยกออกแล้วนี่คือไดโนเสาร์ใบก็จะไม่หยิกมาก ก็จะเป็นลำต้นตั้งตรงสูงนี่เป็นไดโนเสาร์นะไดโนไดโนเสาร์เคล นะเคลไดโนเสาร์ก็จะมีกันระหว่างเคลใบหยิก ที่เห็นขาวๆนี่ก็คือเราพ่นตัวเชื้อรา เบเวอเรียนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำทำลายหนอน หนอนที่มายุ่งกับเขานะฮะ ส่วนฝั่งนี้ที่เพาะเมล็ดไว้ก็เราย้ายมานี่ ย้ายมาเป็นแตงฝั่งนี้ นะนี่ก็คือลักษณะโรงเรือนนะครับโรงเรือนของ บ้านสวนผักสดไสไทยนะครับทิศตะวันตกอยู่ด้านโน้นก็โอเคแหละ ระบบการให้น้ำก็อย่างที่เคย นำเสนอไปก็คือตัวนี้นะฮะกล่องสีฟ้านี่ข้างในจะมีตัว timer น้ำก็จะต่อสองนิ้ว พี วี ซี มาแล้วก็มาเข้านี่ออกมาเป็นยี่สิบมิล เส้น พี อี ยี่สิบมิลวิ่งตรงมาเข้านี่แบ่งกลางไปสองเส้น แต่ละเส้นก็จะมีหัวนะครับหัวฉีดฝอยนะครับแบบนี้การให้น้ำเขาก็เนี่ยฮะ ตั้งแต่ทำโรงเรือนแล้วก็มีการกั้นด้วยสแลนเนี่ยรู้สึกฝอยจะ ไม่โดนลมตีมากแต่ก็มีลมนะครับหน้าร้อนช่วงนี้ลมลมแน่นอนเลยลมเยอะ ก็ลุ้นหน้าฝนที่จะมาถึงอยู่ ว่าจะเป็นยังไงส่วนฝั่งนี้ก็คือที่เราเตรียมไว้สำหรับจะเอาสลัด คอสนะครับ green cos พวกนี้ลง ลงในกระถางแปดนิ้ว ส่วนพวกเคลก็รออีกนิดนึงเขาโตจริงก็ต้องเป็นกระถางสิบนิ้ว โอเคครับผม นะครับนี่ก็คือโรงเรือนพลาสติกที่ได้ติดค้างไว้นะครับในการรีวิวครั้งก่อนตอนนั้นยังไม่ได้คลุมผ้าพลาสติกนะฮะตอนนี้เราคลุมแล้ว หลักการคลุมก็เนี่ยเราใช้คลิปล็อกนะครับข้างบนส่วนด้านล่างนี้แก้ไขปัญหาโดยการใช้สายยางเก่าๆนะครับแล้วก็มาตอกตะปูติดกับไม้ไผ่เรามีไม้ไผ่ นะครับอืม โอ้โหมาเลียเลยนะเห่าใครเมื่อกี้ แม็กบาวโอ้โห เห่าใครอ่ะลูก จำไม่ได้เลยเหรอฮะมาเลียแล้วมาเลียขอโทษแล้ว